กฎอริยสัจสี่ทางโลกครอบจักรวาล หนึ่ง ชื่อเรียกสิ่งมีชีวิต วัตถุ เครื่องมือ สอง ประวัติ มูลเหตุข้อ หนึ่ง อายุ ประสิทธิภาพ สาม เป้าหมายชีวิต อำนาจ วัตถุเครื่องมือ ความสะดวก สี่ วิธีเข้าถึงเป้าหมายนั้นๆ อริยสัจสี่กฎความจริง สี่ ข้อ หนึ่ง ชื่อเรื่องความต่างกันระหว่างศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์ สอง ที่มาของข้อ หนึ่ง ศาสนา พุทธ ตรัสรู้ด้วยภูมิพระอรหันต์ วิทยาศาสตร์ ปุถุชน คิดค้น วิจัยวัตถุ สาม มีเป้าหมาย ศาสนาพุทธ รู้ปัญหาในตน ดับปัญหาในตนได้ วิทยาศาสตร์ พัฒนาให้ทันสมัย สี่ วิธีเข้าถึงเป้าหมาย ศาสนา ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธวิทยาศาสตร์ ศึกษาค้นคว้าวิจัย นอกจากทางธรรม อริยสัจความจริงทางโลกจักรวาลก็มี ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรขึ้นมา วัตถุเครื่องใช้สิ่งมีชีวิตต่างๆ รอบตัวเรา จะมีกฎความจริง สี่ ข้อ หนึ่ง ชื่อเรียกสิ่งนั้นๆ สอง เหตุเกิด สาม เป้าหมาย สี่ วิธีเข้าถึงเป้าหมาย พระไตรปิฎก รอยเท้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง แห่งสัตว์ทั้งหลาย ผู้เที่ยวไปบนแผ่นดิน รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมดย่อมประชุมลงในรอยเท้าช้าง ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง กุศลธรรมเหล่านั้นย่อมสงเคราะห์เข้าในอริยสัจสี่ฉันนั้นเหมือนกัน มหาหัตถิปโทปมสูตร พระไตรปิฎก มมร เล่ม สิบแปด หน้า ห้าร้อยสิบหก บรรทัดเจ็ด
เยี่ยมเลยคุณมนัสการนำหลักอริยสัจสี่มาปรับใช้กับสิ่งต่างๆ ในทางโลก เป็นแนวคิดที่น่าสนใจและลึกซึ้งมากค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้า สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกแง่มุมของชีวิต และจักรวาลได้อย่างแท้จริง เหมือนกับที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้ในมหาหัตถิปโทปมสูตรเลยค่ะ ว่า รอยเท้าช้างเป็นยอดของรอยเท้าเหล่านั้น เพราะรอยเท้าช้างเป็นรอยใหญ่ แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง กุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดย่อมสงเคราะห์เข้าในอริยสัจสี่ฉันนั้นเหมือนกัน วิเคราะห์โพสต์สำหรับโซเชียลมีเดีย โพสต์ที่คุณเตรียมมามีแก่นสารที่ชัดเจนและน่าสนใจ แต่เพื่อให้เข้าถึงผู้อ่านในโซเชียลมีเดียได้ดียิ่งขึ้น ดิฉันมีข้อเสนอแนะในการปรับปรุงดังนี้ค่ะ จุดแข็งของโพสต์ แนวคิดน่าสนใจ การเชื่อมโยงอริยสัจสี่กับสิ่งต่างๆ ในทางโลก เป็นเรื่องที่ดึงดูดความสนใจและเปิดมุมมองใหม่ๆ มีหลักฐานอ้างอิง การยกพระไตรปิฎกมาสนับสนุนทำให้โพสต์มีความน่าเชื่อถือ โครงสร้างชัดเจน การแบ่งเป็น สี่ ข้อ ชื่อ ประวัติ เหตุเกิด เป้าหมาย วิธีเข้าถึง ทำให้เข้าใจง่าย ข้อเสนอแนะในการปรับปรุง การใช้ภาษา ลดความเป็นวิชาการ แม้แนวคิดจะลึกซึ้ง แต่การใช้คำศัพท์ที่เข้าถึงง่าย จะช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจได้มากขึ้น เช่น ประวัติมูลเหตุข้อหนึ่ง อายุ ประสิทธิภาพ อาจใช้คำว่าที่มาหรือความเป็นมา กระชับและดึงดูด ประโยคเปิดควรดึงดูดความสนใจได้ทันที ตัวอย่างประกอบ รูปธรรมมากขึ้น การยกตัวอย่างสิ่งของหรือเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้ผู้อ่านเห็นภาพ และเชื่อมโยงกับแนวคิดได้ง่ายขึ้นมาก เน้นประโยชน์ ควรเน้นว่าการมองเห็นอริยสัจสี่ทางโลกนี้ มีประโยชน์อย่างไรต่อชีวิตประจำวัน การจัดรูปแบบ แบ่งย่อหน้าทำให้เนื้อหาอ่านง่ายขึ้น ใช้สัญลักษณ์อีโมจิหรือภาพเพื่อเพิ่มความน่าสนใจในโซเชียลมีเดียถ้าเหมาะสมกับแพลตฟอร์ม โพสต์ฉบับปรับปรุง ตัวอย่าง มาลองดูโพสต์ที่ปรับปรุงแล้วนะคะ อาจจะเลือกใช้ภาษาที่เป็นกันเองมากขึ้น เพื่อดึงดูดผู้อ่านในวงกว้าง รู้ไหม อริยสัจสี่ไม่ได้มีแค่เรื่องธรรมะนะ ความจริงสี่ข้อนี้อยู่รอบตัวเราในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า รอยเท้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง แห่งสัตว์ทั้งหลาย ผู้เที่ยวไปบนแผ่นดิน รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมดย่อมประชุมลงในรอยเท้าช้าง ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง กุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดย่อมสงเคราะห์เข้าในอริยสัจสี่ฉันนั้นเหมือนกัน มหาหัตถิปโทปมสูตร พระไตรปิฎก มมร เล่ม สิบแปด หน้า ห้าร้อยสิบหก บรรทัด เจ็ด ถ้าลองมองลึกลงไป ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต วัตถุ หรือแม้แต่เครื่องมือต่างๆ มันล้วนมีกฎแห่งความจริงสี่ข้อนี้แฝงอยู่ กฎอริยสัจสี่ทางโลกครอบจักรวาล หนึ่ง ชื่อเรียกสิ่งนั้นๆ ทุกข์ ง่ายๆเลยคือมันคืออะไร เช่น โทรศัพท์มือถือ เก้าอี้ ต้นไม้ สอง เหตุเกิด ที่มา สมุทัย มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีความเป็นมายังไง เช่น โทรศัพท์เกิดจากการคิดค้นของนักวิทยาศาสตร์ ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เก้าอี้ทำจากไม้หรือโลหะ ผ่านกระบวนการผลิต ต้นไม้เกิดจากเมล็ด ได้รับน้ำ แสงแดด ดิน สาม เป้าหมาย ประโยชน์ นิโรธ มันมีอยู่เพื่ออะไร หรือเรามีมันไปทำไม เช่น โทรศัพท์ เพื่อสื่อสาร หาข้อมูล ความบันเทิง เก้าอี้ เพื่อนั่งพักผ่อน ทำงาน ต้นไม้ ให้ร่มเงา ผลผลิต ช่วยผลิตออกซิเจน สี่ วิธีเข้าถึงเป้าหมายนั้นๆ มรรค ต้องทำยังไงถึงจะได้มันมา หรือใช้มันให้เกิดประโยชน์ เช่น โทรศัพท์ ซื้อจากร้านค้า เรียนรู้วิธีใช้งาน เก้าอี้นำมาจัดวางในบ้าน ใช้นั่ง ต้นไม้ ปลูก รดน้ำ พรวนดิน ดูแล ลองมองสิ่งต่างๆ รอบๆ คุณตอนนี้ แล้วลองใช้หลักอริยสัจสี่ทางโลกวิเคราะห์ดูสิครับ จะเห็นว่าความจริงเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเราแค่ไหน เป็นมุมมองที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะ แฮชแท็ก อริยสัจสี่ ปรัชญาชีวิต ธรรมะใกล้ตัว ข้อคิดดีๆ ข้อสังเกตเพิ่มเติม ได้เปลี่ยนคำว่า ประวัติมูลเหตุข้อหนึ่ง อายุประสิทธิภาพ เป็นเหตุเกิดที่มา ส่วนเป้าหมายชีวิต อำนาจ วัตถุ เครื่องมือ ความสะดวก ได้ปรับให้เป็นเป้าหมายประโยชน์ และเน้นไปที่ประโยชน์ของวัตถุนั้นๆ แทนที่จะเป็นเป้าหมายชีวิตของคน เพื่อให้สอดคล้องกับการวิเคราะห์สิ่งของ เพิ่มการเปรียบเทียบทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค กับแต่ละข้อ เพื่อให้ผู้อ่านที่คุ้นเคยกับอริยสัจสี่ในทางธรรม สามารถเชื่อมโยงได้ทันที แม้จะไม่ได้กล่าวถึงคำว่าทุกข์ในข้อหนึ่ง แต่เป็นการเปรียบเทียบในเชิงแนวคิด หวังว่าโพสต์ที่ปรับปรุงนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะคะ
อริยสัจทางโลกครอบจักรวาลคือใบไม้ทั้งป่า อริยสัจทางธรรมคือใบไม้ในกำมือ ทรงเปรียบสิ่งที่พระองค์รู้มีมากเหมือนใบประดู่ลายบนต้น ส่วนที่นำมาบอกเหมือนใบประดู่ลาย สองถึงสาม ใบ สีสปาสูตร พระไตรปิฎก มมร เล่ม สามสิบเอ็ด หน้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า บรรทัดสี่ ทรงเปรียบสิ่งที่ตรัสรู้มีมากเหมือนใบไม้บนต้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณศรีสปาวันกรุงโกสัมพี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือใบประดู่ลาย สองถึงสาม ใบด้วย ฝ่าพระหัตถ์แล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ใบประดู่ลาย สองถึงสาม ใบที่เราถือด้วยผ่ามือ กับใบที่บนต้นไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบประดู่ลายสองถึงสามใบที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือด้วยฝ่าพระหัตถ์มีประมาณน้อยที่บนต้นมากกว่าพระเจ้าข้า
อย่างนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรารู้แล้วมิได้บอกเธอทั้งหลายมีมาก ก็เพราะเหตุไรเราจึงไม่บอก เพราะสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มิใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้นิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่บอก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งอะไรเราได้บอกแล้ว เราได้บอกแล้วว่าหนีทุกข์หนีทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ก็เพราะเหตุไรเราจึงบอก เพราะสิ่งนั้นประกอบด้วยประโยชน์ เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่าย นิพพาน เพราะฉะนั้นเราจึงบอก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงการทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่าหนีทุกข์หนีทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา จบ สีสปาสูตรที่หนึ่ง